นั่นโอ้ปลา
ให้พากัน
นี่วานแห ผักแท้ทีนี้
แหมบอกแล้วไม่บอกมานี่มานี่คนยัง
โอ้ คนมามาเดี๋ยวเนาะเพิ่นยังเล่นโตที่ไปเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นยังที่ไปหา
เฮ้ยมัน ไอ้ที่ บ่บ้านนั่นเขาเบิ่งอยู่
บ้านใด
บ้านไหนมาเบิงดิเบิงมันจะรอด
นั่นน่ะ
จ้า บ้านเพเขาเบิ้งกลางคนคุม กลางอนุญาตให้วานปลากระยางได้สัก20 ตัวไม่ต้องขอสองตัว
โอ้โหต้อง 20หรอก
ได้สัก20 ตัวที่ขอสองตัวนี่
ติดติ๋วแบนคนละ 2-3 ตัวก็พอกินแล้วเนาะ
โอ้เฮ้ยขยงเฮ้ยฝุ่นก็ดีให้ อันนี้มุด เปียกไอ้นั่นหมดเลยฝุ่น โอ้
ใหญ่เนาะฟังแยงเนาะ
ขยงตัวใหญ่ใหญ่เว้ยอันนี้นิ้นเว้ยเฮ้ย
โอ้ได้สัก 20 ตัวเนาะ
เนี่ยนิ้นมีขนาดเนี่ยลอยอยู่เมื่อวันดีห้องตะปิวเจ้าตะปิวไปใส่
เนี่ยตะกี้ก็จะกินบ่
ก็จังว่าละก็
จะกินแต่ไอ้นั่นที่แล้วเนี่ย
มันนี่ เจ้ <laughs> อติโคโลนะดิแหม
ไอ้กะโหลกขี้เหร่อยู่แต่ตัวนั้นน่ะ
มารู้ซะด้วยดิ คือจังเคยรู้
วับเข้าไปแล้วตัวนั้นแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เว้ยเอามันว่ามาทั้งพี่เว้ยมิดเปื้อนขี้ดินเนาะ เว้ยเน้นตัวนี้น้องเอ้ย คุณน่ะบนมุมคุณน่ะบน มีมันนั่นแลนเป็นฝูงๆอยู่ มันวานมันได้ตัวมันไข่มันตายเพราะว่า
ก็ดีให้ใหญ่ดีเว้ย
ดีไงเฮ้ยปลาขาวนั่นก็ได้ทำกูวง
นี่น่าทำเข้มเลยเนาะ
เฮ้ยพุ่นน่ะหลังเมื่อกี้ตรง
ว่าเก๋เป็นไงเลยเฮ้ย ติดแหบอกเพ่งเมื่อวานเหมือน ไม่ได้พอดีหันกับว่าบอกหูคุยเลยนะ
โอ้ บ่ไผ่อ่ะ
ว่าเก๋
<laughs>
ทีเดียวหมอพอเลยเว้ย
เอาพุ่นน่ะมุมพุ่นน่ะบนมุมพุ่นด้วยพุ่น
พูดตรงน้ำไหลพูดเลยตรงนี้
มุมน้ำมันไหลมาพี่
พี่
เชือกนี้เชือกใช้เชือกแบบนี้นะ
เอาวานเลย
เดี๋ยวไปเอาที่บ้านเส้นนึง
นี่เส้นในดีๆที่ไอ้นี่ซื้อ
หลังซาน้ำใส่นี่
วันนึงเอาอย่างนี้ง่าย
วานโลดวานโลด
อย่างนั้นยาก
ซาน้ำใส่น้องเอ้ยแม่วันนี้จะพังแย่เว้ย โอ้น้ำมันไหลอยู่นี่ น้ำมันออกอยู่นี่ มันถึงเตย
ที่เรา
เอา วานโลดวานวาน วานกระดีตัวใหญ่ๆ ปลากระดีทำปลาวง ตัวใหญ่ๆโตโตโล เอาหวาน ลงข้างล่างอ่ะ ลงไปในชานข้างล่างอ่ะ ค่อยๆ เหยียบดินหินน่ะ เอาเลย ไม่ต้องจ้อง ลงมาข้างล่างหั้น เออ ลงข้างล่างแล้วก็หว่านโลด นี่มีปลากระดี ปลากระดีขาวกลม ปลาสร้อย ปลาขยง หนามอยากมีที่บ่เนี่ย เอา ไม่ต้องไปจ้องหรอก เพิ่นอยู่นี่ เอา หว่าน โอ้ย คือบ่หว่านสักเทื่อ เอา หว่านปลายไม้อันละ หว่านปลายไม้โลด เอา จะหว่านมั่งนี่ได้หว่านนี่ เดี๋ยวโดนหนามหว่านนั่นแหละ ปลายไม้นั่นแหละ เอา หว่าน ชวบ ว้า แม่ โอ้ย ขยงงอมตัววันนั้นตัวใหญ่ๆ ไว้เนาะ ขยงเนาะ เอา เสร็จ เสร็จแล้ว ไปแล้ว เสร็จ แล่นไปก็ตามเผาโลด โลดละ เพราะว่าน้ำมันตีจังซั่น วันนั้นขึ้นเป็นฝูง
เฮ้ย ฝูง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ต้นไม้ไอ้บอ นั่นละ ว้า เอา ไปยังอ่ะทีนี้
ต้นไม้ ต้นไม้
ต้นไม้อ่ะ ต้นไม้ เอาไม้ขึ้นให้บักเก๋โลด เอาปลายไม้ให้บักเก๋ เออ พุ้น ขึ้นมาแล้ว อีกต้นหนึ่งอ่ะ หมดเลย บอกว่าต้นไม้ ทีนี้ พุ้นน่ะ เฮ้ย ต้นอะไรวะนี่
เต็มที่เลยอะ
เฮ้ย มาจากไหนวะ โอ้ ต้นนี้หลุดมา เนาะ แล้วติดอยู่ไสอ่ะเนี่ย ติดอยู่ไส ปลายไม้ เอาไม้ให้บักเก๋ลากขึ้นก่อน เอา เอา เออ ปลายไม้มันยาว โอ้ เอา อันนี้ที่ไปอีกแล้ว อันนี้ ลากขึ้นไปโลด ลากขึ้นไปโลด บอกแล้ว ติดหนาม ตอนนี้สูบน้ำใส่บ่อประปา สูบน้ำแล้วก็หว่านแห รู้สึกว่าจะมีปลา ปลากระดี่ ปลาสร้อย ปลานิล แต่ว่าข้างล่างไม่รู้ว่าไม้มันเยอะ หว่านไปหว่านมาก็ติดไม้อีก โอ้ย ติดไม้ รู้สึกว่าได้ปลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สูบน้ำเพื่อใส่ประปา ไม้ที่ล่ะ โอ้ มะพร้าว มะพร้าวเยอะเว้ย มะพร้าวนี่แก่หมดเว้ย มะพร้าวลูกเล็ก อันนี้มะพร้าว มะพร้าวลูกเล็กๆ มะพร้าว มะพร้าว บ่อน้อยๆ นึง มันบ่อใหญ่เนาะ บ่อใหญ่ยังว่าบ่อใหญ่ ไปเส ลอยเป็นฝูงๆ อยู่ตัว มาเบิ่งแลงๆ เช้าๆ โตนี่ นี่ตัวปลากระนิลน่ะ ตัวทอวานๆ ไปน่ะ เออ ปอดบ่ปอดกันนะ เอา โอ้ บักพร้าว พร้าวทึมทึกบ่ อันนี้พร้าวทึมทึก พร้าวนม พร้าวทึมทึก หว่านใกล้ๆ ก็ได้ นี่ละ หม่องนี่ละ เอาก่อน มันหว่านมันได้ มันไข่มันตายเขายิ่งว่า เอาหม่องเนี่ยก่อน
เดี๋ยวรอพอดี
เออ เนี่ย ขึ้นแป๊บๆ แป๊บๆ อยู่นี่ เดี๋ยวจะไปบ่อนมันเล่นน้ำพุ้น ลงไปนี่ก็ได้มั้ง ท่อมันอยู่ ท่ออันนี้มันอยู่เทิงนี่มั้ง ท่อ เอาหว่าน นี่หว่านปลา ทางพุ้นก็สูบน้ำใส่ ทางนี้ก็หว่าน เอา และยืนดีๆ เลย เอาหว่านเลย กะว่า นี่ละ เอาคุ้งมุมนี่ละก่อน เฮ้ย ถ้าที่บ่มีหรอกวันนี้ คุ้งมุมนี่ละ บ่ต้องเอาบนโฮมหรอก เอาคุ้งมุมนี่ละ เพื่อมันมาหลบมุมอยู่นี่ ปลานิลสักสามโตเด้อพี่น้องเอ้ย เอา ชวบ บ่แม่นแห มันซุ่มตัว แห้งแล้ว ไผบักหอย หรือว่าไผย้อนไม้อีก บ่มีหรอก มีตอผู้กระลุดมาเหมือนที่เอาขึ้นอยู่แล้วล่ะ ก็เลยบ่ได้เอาขึ้นครับ ตอนั้นลอยน้ำอีกอะ หมดเลย งวดนี้ฟรีบ่มีปลาเลยบ่ ตัวเดียวก็บ่มีติ โอ้ย บ่มีจักโตเลยทีนี้
ก็แต่ขยะเว้ย
เออ เอาปิดคลิปไปแค่นี้ก่อนน้องเอ๋ย ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ